ร้อนปนฝนเฮ็ดให้ต้นทุเรียนหน่วยน้อยมีร่วงบ้างใส่ผลิตภัณฑ์นิโตกาใส่แทบทุกส่วงเลยลูกมันบ่ค่อยหลุดร่วง
สวัสดีค่ะ หนูแป้งนะคะ ในสวนของทุเรียนนะคะ ไม่ใช่แค่จะป้องกันโรคและแมลงนะคะ แต่เรายังต้องสร้างพืชให้แข็งแรงจากภายในด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา คือนิโตก้าค่ะ
เอสทีมนั้นตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ด
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณลักขณา
ี
โมระอรรถเกษตรกรอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะขอมาสอบถามการทำทุเรียนของพี่หน่อยนะคะ พี่ทำทุเรียนพันธุ์อะไรแล้วก็ทำทั้งหมดกี่ไร่คะ
อยู่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองปลูกประมาณหาไร่ร้อยสี่สิบกว่าต้น
แล้วสภาพอากาศช่วงนี้นี่เป็นยังไงบ้างอะคะ ส่งผลกับต้นทุเรียนของพี่ไหมคะ
สภาพอากาศช่วงนี้ก็มีร้อนปนฝนอาทิตย์ที่ผ่านมากะฝนเกือบทั้งอาทิตย์เฮ็ดให้ต้นทุเรียนหน่วยน้อยมีร่วงบ้างแล้วก็ใบบ่ค่อยแก่ง่าย
พี่ใช้นิโตก้าช่วงไหนคะ
ส่วนใหญ่อยู่นี่ใส่แทบทุกช่วงเลยถ้าเป็นช่วงท้องฟ้าเปิดก็ใส่อัตราหน่อยช่วงฟ้าท้องฟ้าปิดก็ใช้อัตราสูงขึ้นมาแน่หน่อยนึง
หลังจากที่พี่ใช้แล้วอ่ะพี่คิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอะคะ
ลูกมันบ่ค่อยหลุดร่วงมันก็มีหลุดร่วงอยู่แต่หลุดร่วงหน่อยหรือว่าใบที่มันบ่ทันแก่มันก็แก่ไวกว่าเก่า
พี่ใช้ร่วมกับตัวอื่นมั่งไหมคะ หรือว่าพี่ใช้แบบเดียวๆ
ส่วนใหญ่อยู่นี่ก็ใส่ร่วมกับยาแมลงยาฮอร์โมนทั่วไปใส่ตลอด
ใช้ร่วมกับยาตัวอื่นก็คือไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะพี่ใช้อัตราเท่าไหร่
แม่น ช่วงท้องฟ้าเปิดก็ใช้แค่ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยถ้าเป็นช่วงท้องฟ้าปิดก็เพิ่มมาเป็นร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
รู้จักผลิตภัณฑ์ตานกเงือกจากทางไหนคะ
รู้จากสื่อออนไลน์แล้วก็มีเซลล์เพิ่นเข้ามาแนะนำ
อยากฝากเพื่อนเกษตรกรไหมคะ
เกษตรกรทุกคนก็ควรหมั่นสังเกตแปลงเจ้าของลองใส่ผลิตภัณฑ์นิโตกาเบิ่งก็ได้คือกันมันซอยได้บ่น้อยก็หลาย
วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ที่มาแชร์เคล็ดลับดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะนิโตก้านะคะเป็นสารเสริมที่ช่วยในการกระตุ้นเซลล์ของพืชค่ะทำให้พืชแข็งแรงตั้งแต่รากจนถึงใบเลยนะคะ และสามารถใช้ได้ทุกระยะของพืชค่ะ อัตราการใช้นะคะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ Esteem อินเตอร์เทค คุณภาพคู่เกษตรกรไทย สวัสดีค่ะ
เอสทีมนั้นตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือก